หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภี
โอ้โอ้โอ้ย โอ้
อดทนหน่อยนะสนุน้อยนะ
เสียงร้องอะไรเนี่ย
เส้นอะไร
เสียงร้องอะไรก็ไม่รู้ ร้องเจ็บปวด
หนูขำแล้วใครเริ่มขำหนูยังไม่ขำเลยตอนแรกแล้วใครขำหนูอะ
ไม่ใช่เสียงหนูร้อง
ไม่ใช่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เสียงร้องเจ็บปวดเลย
โอ้ย
มันเสียง
โอ้ย
เสียงเจ็บปวดมันชวนหัวเราะมากกว่า
กินให้หมดนะ ข้าต้มมาให้องค์หญิงโดยเฉพาะเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมา จะกระยักเลย
กล้องขยับ
ค่อยเดินธรรมดา
ค่อยๆเดิน
นายแม่
เออข้าเองทำไม
นายแม่
การ ปัดไง
ปัดเลยปัด
ปัดเลย
ไอ้นี่ปัดเลยแต่ว่าไอ้นู่นเท
อ๋อปัดนี้เลยนะ
ใช่
ตีมือเลยลงล่างอ่ะ
เอาเอาเร็วช่วยกัน เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว มายังมา เอาเอาเป้งเป้งอีกหน่อย ออกแล้ว ลูกให้สนอออกแล้วเป็นผู้ชายด้วย
ห่อหัวเด็กหน่อยหัวเด็กโพ
อย่าไปให้ออกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออก
รู้เลยเป็นผู้ชาย คลอดง่ายไงคลอดง่าย ห้าทับสาม
เจ็บมาก
ไปท้องมาไปท้อง
เจ็บมากค่ะยังท้องยังอยู่
พี่องค์เคลียร์พวกนี้ไม่อ่างเลยเคลียร์ไหม
ลูกแฝด
ลูกแรกท้องแรก ท้องแรกก็เจ็บมากอย่างนี้จ้ะ
ใช่ เออ ไม่เคยเหมือนกัน
มี
ไม่เคยเหมือนกัน
คนเดียวเลย
ว้ายโอ้ไม่ต่อไป
เริ่มแล้ว
เด็กแรกเกิดต้องร้องธรรมดา
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder
You are up above the world so high, like the diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ร้องตามเขาจะร้องตามเรา
จบกันละทีนี้นางองค์หญิง
แปด
เดี๋ยวนี้อะไรวะแปดป่ะอ้นแปดแปดแปด
เด็กน้อย
แม่เขาตื่นแล้วขโมยลูกเขาอะ
เอาใหม่อีกทีอีกทีอีกที
ชะโงกดูหน่อย ชะโงกดูหน่อยชะโงกดูหน่อย เกิดแล้ว ตกใจ กด กดเยอะๆกดเยอะๆดิ้นๆเลย นึกขึ้นได้ อืม ต้องเอาลูกไปทิ้งไอ้
วันนี้หมดยัง
ผ่านไหมคะ
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว เย้กลับบ้านได้
ใช่เหรอ
กลับบ้านได้
วันนี้หมดยัง
หมดหมดแล้วค่ะ โอเคบ๊ายบายอย่าลืมไปดูกุลาแสนสวยนะคะ
ข้าน่ะไม่อยากให้ใครตามมันไป เดี๋ยวก็ไปทำกรรมให้กับสโหนน้อยอีก
ขอบใจยายที่เมตตาเรามากนะจ๊ะ หากวันใด มีชายที่ท่าทางใจดีและหน้าตา รูปหล่อ
หน้าตาจะดีรูปหล่อเลย
แล้วหน้าตาเลยนะ
ดูดีอ่ะ
หน้าตาดี
หน้าตารูปหล่อ
หน้าตา หน้าตารูปหล่อ
พร้อมยังพร้อมนะตามเพลงอยู่เลย ไปรออยู่ รอรออะไร เร็วหนึ่ง พักมา
โดนโดนเอาเลย เอาเลย เอาเลยไปแล้ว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 
ไกทำได้ เอาละ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
หัวหลุด
หัวหัว ไอ้หัวหลุด
หัวหลุดหัวหลุด
ทางเด็กทางเด็กทางเด็ก
ข้างหน้าข้างหน้าตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปตรงไปตรงไป พร้อม ต้อง speed
Action เอาละเอาละ ไม่ถึง อ้า อ้า อ้าไม่ถึง อ้า
พระราชาน้อย
เฮ้ย
น่ารักจังเลย
แยกกันแล้ว ถวายบังคม
นั่งตรงๆไปนั่งตรง
โอ้
โหนี่เป็น
แย่งซะแล้วแย่งที่ซะแล้ว
เงาะป่าลุมถ่ายรูปใหญ่เลยวันปัน
หาวเฉยเลย
หาวด้วย
แล้ว
ไปเด็กกลับแล้วง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว
เนี่ยอุ้ยของจริง
เออแล้ว
บอกเลยเนี่ยแบบ
ร้องไห้
ห้าสี่สามนี่ได้เลยนะ
คุยกับแม่
แมคโครแมคโครใช่ไหม
เออบอกว่า หนูอยากได้ ได้อะไรรถอะไรรถอะไรก็ได้รถดัมรถแมคโครรถรถไถอะไรก็ได้เป็นของเด็กๆใช่ไหม แต่ถ้าอยากได้หนูต้องแบบร้องไห้ได้เลยห้าสี่สามปุ๊บเล่นได้เลย ลองได้ไหม เอาวะ เอาวะ
โยนสับอางเลย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรื่อง
รู้เปล่าเราเราเป็นดารายังเนี่ย
เป็นดาราเนี่ย เป็นยัง
เราดังยัง ดังยัง
ดังไหม ทุกคนรู้จักว่าไปไปโรงเรียนมีคนถามไหมว่า เฮ้ยเล่นเรื่องนี้นี่เคยมีมีมีเพื่อนบอกว่า เหรอ อ้าวเอายังไงวะ มีเพื่อนเคยถามไหมลูกมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนถามไหมโอ้ ไปเล่นละครมานี่ดาราใช่ไหมดารา เพื่อน เหรอแต่เพื่อนเพื่อนได้ดูกันเปล่า เพื่อนเคยดูกันไหมไปบอกเพื่อนแบบว่าเอ้ยดูด้วยนะเสาร์อาทิตย์เงี้ย บอกเพื่อนป่ะ ครับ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 
ยกแค่หน้า
ทำอะไรก็ครับครับครับ เราไม่ต้องพูดถึงเรารู้จักกันอยู่แล้วชัวร์ๆ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ชื่อ
รู้จักไหมครับ
นั่นไงช็อตเลย
ชื่ออะไร
ไม่รู้จัก
โนี่
โต้ครับ
โถ เจอกันบ่อย
อันนี้ชื่ออะไร
ปันครับ
เป็นพระเอกป่ะ นี่ไม่ใช่ด้วย
ชื่ออะไร
เออ
เป็นพระเอกด้วย
ชื่ออะไร อันนี้ยากสุดละ
เออเอาดิ
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อจริงหรือว่า
ไม่ใช่
ในละครชื่อในละครชื่ออะไร
ชื่อชื่อในละครชื่ออะไร
นี่ พี่พี่พี่เขาชื่ออะไรในละคร
คนนี้ใครคะ สวยๆแบบนี้ ยิ้ม
สวยไหมสวยไหม
เอาเอ่ยชื่อดิเอ่ยชื่อ
สวย
สวยด้วยแต่ว่า
สวยไหม
รู้จักชื่อ
สวยไหม ชอบไหม เป็นแฟนเป็นแฟนได้ไหม
นี่ยังคิ้วเลยหน่อยยังคิ้วเออ
เอาเป็นแฟนได้ไหม
นี่เป็นแฟนได้ด้วย
แต่ว่าหน้าไม่เนียนนะหน้ามีสิว
หน้าเป็นแบบนี้นะ
เอาไหมชอบได้ใช่ไหม
เช็ดหน้าครับ จ้อง จ้องแบบไม่ไม่กระพริบตานะเช็ดหน้าครับนี่
แล้วรู้จักพี่เขายัง
รู้จักเขายัง รู้จักมาก่อนเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้จักมาก่อนใช่ไหม
เอากี่โมงนี้ลูกวันนี้กี่โมงนี้ครับ
มันไปเรากี่โมง
วันนี้กี่โมงนี้ เรายังไม่ได้กอดกันเลยนะวันนี้
กอด
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน นี่ไงเรียบร้อย
ไม่ใช่นะ
เราไม่มั่นใจ
โอเคนะเรียบร้อยนะโอเคกลัวกลัวอะไร
แน่ใจมั่นใจ
เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ๊ง